สวัสดีครับอยู่กับ PP-th gaming นะครับวันนี้โอ้ยลืมตื่นเนี่ยอย่าลืมล็อกหน้าจอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้าน
โอ้แข้งมันดุเว้ยสู้ไม่ได้หรอก
นะครับ แต่หลายๆคนก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเหมือนก็ได้ แต่แต่ผมนะครับ เหมือนกับทุกคน ลอกเลียนแบบเข้ามาทุกสไตล์ทุกแนว อย่างแรกเราต้องเตรียมของ โอ้ย โอเค แล้วแต่ทุกคนจะคิดเออ ชอบลืมตลอด บ้านของผมไม่ถึงห้านาทีนะครับ นี่
อยู่ที่ใจนะฮะ
มันก็จะเป็นกระจก
พาท่าน็อกเลย
แล้วแต่ ใครจะทำสูงหรือเตี้ย ก็แล้วแต่ ผมจะการทำบ้านก่อน ปึ๊บ นี่เลย นี่เลยบ้าน นี่เลย ที่หน้าบ้านก็ดูกะโลโปแหละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
ใจใช้ได้เว้ย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ใจมันใจใช้ได้ อืม
เฉย ดำดำ
ใจมันน่าดูเงี้ยเลยเว้ยนี่เว้ยฮะ
โอ้ยพูดใจ
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
ท่าท่าหลับไปดูอะ เขาต่างชาติไม่รู้เรื่อง
ซอมบี้ ซอมบี้มันอ่อนนะครับ อ่อนไม่ต้องสนใจมัน นี่ บ้านไม่มีอะไรมากเลย อยากจะบอกให้รู้ไหม ที่ทำให้เป็นเงามืดๆนี้จะได้ อ๋อ
มันเป็นให้น้ำมันทำกลางวันไง
บ้านนี่เอง
เอ้ยคืนเหรอ
อันนี้เป็นบ้านโถขี้เนี่ย ในอย่างนั้นนะครับ อ๋อใช่ได้
ผมไม่ค่อยเห็นมันทำงานกลางวันเลย
อืม สุดยอด โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ